กินไปไทยหรั่งค่ะ มากินไข่พวงกับyainang ผัด บ้านyainang เขาเรียกคั่ว เอาคั่วไข่พวงกับ แกงผักหวานจ้ะ มากินด้วยกันค่ะอุ้ย นี่เป็นอาหารเพื่อนยายให้มานะคะเพื่อนรุ่นน้องยายยังไม่ได้ทำเองหรอก อันนี้เพื่อนคนเหนือให้มาอะไรเอามารวมกัน พอดีไปเยี่ยมเขาเมื่อวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ยายก็เลยเอามาอุ่นกินใหม่ ไข่พวงเนี่ยหาไม่ได้เลยนะคะอยู่ในเดนมาร์ก ในสแกนดิเนเวียเนี่ยขายดีมากเลยค่ะ เป็นไงมั่งคะปู อ <laughs> ร่อยไหมคะ ยาวคลิปปูลง ขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับคอมเมนต์แล้วก็ 30,000 Subscribe ของยาย ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงผักหวานนะคะ ใส่อะไรมั่งยายก็ไม่รู้ แต่อร่อย ผักหวานแล้วก็ เห็ดค่ะเห็ด โอ้ย ได้กินข้าวเหนียวแล้ว สบายดีกันทุกคนนะคะ ช่วงนี้เดนมาร์กอากาศแย่ๆค่ะเดี๋ยวก็ได้เห็น snow แล้วเดี๋ยว snow ลงเมื่อจะลงวันสองวันนี้แหละค่ะเดี๋ยวยายจะถ่ายรูปให้ดูเนาะ หิมะน่ะจะตกแล้ว คืนนี้เป็นต้นไปค่ะติดลบประมาณ 3-4 องศา คือลดจากระดับ0 องศานะคะลงไปอีกเป็นติดลบ พวกที่ไปทำงานนี่จะต้องตื่นเร็วหน่อยเพราะว่า กระจกอ่ะจะเป็นน้ำแข็ง คนไทยเราก็จะดีอย่างนี้แหละค่ะพอ อันไหนที่เราไม่ค่อยเห็น อาหารอะไรที่เราไม่ค่อยได้กินเราก็จะมาแบ่งกันกินนะ เพื่อนกันอย่างเงี้ย ก็มาแบ่งกันกินว่า ฉันมีอันนี้นะยายมีปูมีหอยยายก็ไปแบ่งเขาอย่างเงี้ยเขามีอย่างเงี้ยเขาก็มาให้ยายเพราะว่าหาซื้อไม่ได้ค่ะ จะดีตรงนี้ถ้าเกิดว่า เรามีของอะไรที่ว่าแปลกๆเงี้ยเรามาแลกกันเขาก็จะให้เราคืนอย่างเงี้ย แต่บางคนเขาก็ให้โดยที่ไม่คิดอะไรค่ะ ให้โดยที่แบบว่า เราเป็นเพื่อนกันนะอะไรเงี้ย อร่อยอร่อยค่ะไข่ ป๊าด ถ้าพูดไปจะเชื่อยายไหมคะว่าตั้งแต่ยายมาอยู่เดนมาร์กยายเพิ่งเคยได้กิน20 ปี แต่ว่ากลับไปเมืองไทยเนี่ยยายก็กินบ้างค่ะ แต่แปลกมากเลยที่เห็นเขาอยู่เดนมาร์ก <laughs> เพราะคนที่นี่เขาเอาไก่แก่นะคะทิ้งเครื่องในทิ้งหมดเอาแต่ ตับกับไตมาให้เรา พวงไข่เขาเอาทิ้งค่ะ ข้าวนี่ยายก็ได้มานะคะเอามาอุ่นสองครั้งแล้วเขาเลยค่อนข้างเหนียวหน่อย โอ้ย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  โชคดียายได้โชคดีได้กินแกงผักหวาน ผักหวานที่นี่โลละ130 โครนนะคะ130 โครนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ500 600-700 บาทค่ะ ผักหวานที่เขาแพ็คมาขายให้เราแต่เขาแพ็คมาแค่100 กรัม200 กรัมอย่างนี้นะคะ รสชาติเหมือนบ้านเราเลย อร่อย สงสัยข้าวผัดใส่พริกแล้วก็ใบ มะกรูดตะไคร้อะไรนี่ค่ะหอมหอมเครื่องเทศเขา แต่ถ้าใส่เห็ดฟางเป็นกระป๋องอะค่ะ อร่อยดี นุ่มๆ อากาศดีดีวันนี้ค่ะ แต่กลางคืนเนี้ยติดลบ พรุ่งนี้หนาว ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ ก๋วยจั๊บยวนนะคะ มีคำถามมาเยอะเลย อย่างคำถามว่า ยายแฟนยายกินเหมือนยายไหม แฟนยายไปไหน เขาไปทำงานค่ะ แฟนยายไม่กินเหมือนยาย คือเขาไม่กินอาหารเย็น เขากินที่บริษัทเขา แล้วเขาก็กลับบ้านทุ่มหนึ่งค่ะ อย่างช่วงนี้บ่ายสองยายก็นั่งกินคนเดียว นั่นคืออาหารเย็นค่ะ แล้วก็จากนั้นเขาพอเขามาเขาก็จะนั่งดูทีวีกับยาย ก็ไม่เหงานะคะ ก็เพียงแต่ว่าไม่ได้กินข้าวด้วยกัน ถั่วลันเตาค่ะ ถ้ายายไม่มีแฟนๆยายก็คงเหงาอะ ยายก็คงนั่งกินเงียบๆไปคนเดียว ขอบคุณนะคะ หลายๆคนเขียนมาบอกยาย ยายกินเผ็ดจัง เป็นห่วง <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยายก็กินอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ขึ้นสวรรค์เลยได้กินอย่างเงี้ย เขาผัดใส่กึ๋นไก่ค่ะเพื่อนยาย กับตับไก่ เพราะว่าการที่จะมีไข่อย่างนี้กินนะคะก็คือต้องเป็นบ้านที่เลี้ยงไก่เองแล้วก็ต้องเป็นฟาร์มของคนไทยหรือว่า คนที่รู้จักไปซื้อเนี่ย หรือได้มาเนี่ยต้องรู้จักสนิทกับเจ้าของฟาร์มเพราะไม่งั้นเขาไม่ขายให้ค่ะ ยายเคยได้ยินที่สวีเดนมีขายนะคะเขาจะแพ็คขาย ยายยังอิจฉาเลยค่ะ ทำไมไม่มีที่เดนมาร์กมั่ง ที่เดนมาร์กไม่มีเลยนะคะที่สวีเดนยังมีขายตาม Facebook นะ ของยาย ถ้าเพื่อนไม่ให้ก็ไม่ได้กินค่ะ คือเขาเพาะ เขาเลี้ยงไข่นะคะ ไก่ไข่ พอไข่จนแบบเขาแก่แล้วเงี้ย เขาก็จะฆ่าแล้วก็เอาไปขายเป็นไก่แก่ แต่ยายไม่รู้ว่าโรงงานไก่แก่นี้อยู่ที่ไหน เพราะว่า ไก่แก่จำนวนหนึ่งมาจากเยอรมันค่ะ เพราะว่าเขาเขียนเป็นภาษาเยอรมันมา ถ้าฟาร์มอยู่ใกล้ๆนะยายจะไปขอซื้อเขา ยายว่าคนสมัยนี้โชคดีคนที่มาอยู่ช่วง10 ปีหลังเนี่ย โชคดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ายายมาอยู่10 ปีก่อนนู้นน่ะ น้ำปลาก็ไม่มีขายค่ะตามซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่มีเลย ยายจำได้มีผงมะขาม เป็นรูปมะขาม ยายก็เอ้ยผงอะไรเอ่ย พอเอามาชิมดูเขาจะคล้ายๆต้มยำยายก็เลยซื้อมากิน ใช้เกลืออยู่พักหนึ่งค่ะเกือบตาย แล้วก็วิ่งเข้าไปในเมืองหลวงไปซื้อมา จากที่เนี่ยบ้านยายอยู่4 ชั่วโมงนั่งรถไฟเมื่อก่อนนี่5-6 ชั่วโมงค่ะเพราะเขามียังไม่สร้างสะพาน นั่ง5-6 ชั่วโมงโอ้ยกว่าจะได้ของ พอเขามีสะพานเขาก็ย่น2 ชั่วโมงลงมาได้ค่ะ คือ รถที่วิ่งขึ้นสะพานเนี่ยเวลาเขาสร้างใช่ไหมคะ รถยนต์นี่ก็จะวิ่งข้ามสะพานไปใช้เวลาสักประมาณ 7-8 นาที เสร็จแล้วเขาจะขุดลงใต้ดินไปเลยค่ะ ใต้ทะเลลึกๆลึกลงไปอีกอ่ะ เป็นทางให้รถไฟวิ่งยายงงกับเขาโอ้โหทำได้ยังไง ขุดลึกลงไปแล้วก็ไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งของเดนมาร์กนะคะของเกาะที่อยู่เมืองที่เมืองหลวงอยู่นะคะ โอ้โหเห็นการสร้างของเขาแล้วแบบอลังการมาก มนุษย์เรานี่เก่งจริงๆ อยากเจอก้างเขา ของเถอะ อ๋อกระแสนี่ด้วยใส่ปลา เนี่ยกินไม่หมดหรอกเดี๋ยวต้องเก็บไว้กินอีกครั้งหนึ่งไข่แดงทั้งนั้นเลย ข้าวเหนียวเขาใหม่ไงคะ ใหม่แล้วก็เลยแบบ อุ่น อุ่นครั้งหนึ่งนะคะเนี่ยครั้งสองครั้งแฉะเลย ได้เข้าใจอยู่ว่าคนเมืองนอกอุ้ยบ่นเอาข้าวดีๆมาขายให้กันน้อยเอาข้าวกลางปี ข้าวใหม่มากเลยอะ ยายต้องทำสูตรข้าวเหนียวไม่ติดมือไงคะเพราะมันติดจริงๆอะยางเขายังอยู่เยอะไงข้าวเหนียวใหม่ ขอโทษนะคะจ้ำแรงไปหน่อย <laughs> กระดกเลยจานนะ ถ่านนี้ยายก็ไปขนมาจากบ้านเรา อย่าว่าเอามาใส่ส้มตำเอามาใส่กับข้าว แล้วมันได้ฟีลลิ่งดีค่ะ ได้ฟีลลิ่งแบบว่านั่งกินพาแรงอยู่บ้านเราเนี่ย คิดถึงนะคะนั่งกินข้าวล้อมวงกับพี่กับน้องกับพ่อแม่เนี่ย เมื่อสมัยยายเล็กๆอ่ะ นั่ง ล้อมวงกัน เสร็จแล้วกินเสร็จก็จะไปนั่งรอดูดาวพระศุกร์ <laughs> นี่เป็นชีวิตตอนเด็กๆยาย ได้อารมณ์สุดๆ เมื่อก่อนตอนยายกลับเมืองไทยนะคะ ยายก็ไปเข้าครัวทำอาหารกับหลานยาย ตอนนี้หลานยายเขาอยู่อเมริกา อยู่นิวเม็กซิโก เขายังไม่ไปตอนนั้นน่ะ ยายไปหาเขา เขาเคยทำกับข้าวให้ยายกิน รู้สึกจะทำเมี่ยงปลา เขาก็ล้างผักชี แล้วผักชีเขาก็เหลืองเหลืองหน่อยเดียวก็ไม่ได้ตรงขอบขอบไปอ่ะ แล้วก็โยนทิ้งนะ ยายก็ไปตามเก็บมาคืน <laughs> เพราะว่า อย่างเงี้ยเขาโยนทิ้ง เขาจะโยนทิ้งทั้งไอ้นี่เลย ทั้งต้นเลย ยายก็ไปเก็บมาคืน เขาบอกอย่าไปเก็บมันถูก ไม่เก็บไม่ได้ ที่นู่นแพง ที่เดนมาร์กแพงอย่าทิ้ง หากินไม่ได้ <laughs> เขาไม่เข้าใจค่ะ แต่ตอนนี้ร้องโอดร้องโอย <laughs> เพราะเขาไปอยู่เองเขารู้ โอ้ย ใช่ใช่พี่นางหนูรู้แล้ว อดจริงๆ ก้านเดียวใบเดียวเน่าหนูก็กิน <laughs> ยายบอกเออดีดีดี จะได้รู้ แกงผักหวานมันอร่อยอย่างเงี้ย ใครก็ได้โยนไข่มดแดงให้ยายหน่อยค่ะ ลงโยนลงมาโดนชามยายเลยนะคะ <laughs> โยนลงตรงเนี้ย แล้วเมื่อไหร่ยายจะได้กินอีกเนี่ย ต้องไปซื้อที่เมืองที่ยายบอก ออกไปชั่วโมง45 นาที แต่เมืองนี้ยายก็ไปมา ที่เมืองยายที่ยายไปมาเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ ที่ยายไม่ซื้อเพราะอะไรเพราะมันหมด ไปไม่ทันเขาก็ได้แต่ผักสะเดามา ยายจะมากินกับลาบกุ้ง สะเดาลาบกุ้งเนาะ หรือกินกับอะไรได้อีกก็ไม่รู้ อร่อย ยายใหม่ค่ะร่ำรวยทุกคนนะคะ